ทางทหารเข้าไปควบคุมตัวพรานพื้นบ้าน สี่ คนค่ะ ลักลอบเข้ามาล่าสัตว์ป่า โดยเป็นผลงานของเจ้าหน้าที่ทหารชุดประตูผาลำปางมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง และเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขลางค์บรรพตจังหวัดลำปางก็ไปจับกลุ่มคนทั้งสี่คนนี้ได้ขณะที่เข้ามาล่าสัตว์ป่าบริเวณป่าดอยก่อเขตบ้านห้วยหลวงค่ะ ทางชุดจับกลุ่มเนี่ยเขาบอกว่าขณะทำการลาดตระเวนตามแนวเทือกเขาดอยพระบาทเพื่อป้องกันคนเข้ามาล่าสัตว์และจุดไฟเผาป่าก็ไปพบชายสี่คนท่าทางเนี่ยมีพิรุธจึงได้เรียกตรวจสอบก่อนจะไปพบซากไก่ป่าหนึ่งตัว ตุ่นป่าสามตัวพร้อมทั้งอาวุธปืนอัดลมหนึ่งกระบอกปืนแก๊ปสองกระบอกแล้วก็อุปกรณ์หาของป่าจึงมีการประสานผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ให้มาสอบสวนซึ่งสามคนยอมรับสารภาพว่าเข้ามาหาของป่าและล่าสัตว์ส่วนอีกคนหนึ่งไม่ยอมรับสารภาพค่ะ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้บันทึกภาพจุดเกิดเหตุเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วก็นำของกลางทั้งหมดส่งให้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขลางค์บรรพตสอบสวนและบันทึกจับกุมก่อนส่งให้ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ